ONE Law Talk ใน One Law Academy ยังอยู่ในหมวดความรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องสัญญาเช่า เช่าที่ดินเช่าอสังหาริมทรัพย์ ในตอนนี้เป็นหมวดความรู้เรื่องเช่าซึ่งอยู่ใน playlist ใน YouTube ท่านสามารถเข้าไปได้ดูได้ในเว็บไซต์นะครับ ONE Law Academy ตอนนี้เป็นตอนที่ 15 จากทั้งหมดประมาณ 240 กว่าตอนแล้วนะครับ ONE Law Academy เราก็พยายามจะทำในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ทำงานเข้าไปเกี่ยวข้องดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่ดินนะครับ ในตอนนี้ผมโปรยหัวขึ้นต้นไว้ว่า property fund คือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นผู้ให้เช่า ฟ้องคดีผู้เช่า ผู้เช่าเป็นพื้นที่สำหรับอาคารสำนักงานเป็น Office Space ในกรณีที่ผู้เช่าทำสัญญาเช่า 3 ปีแล้วเลิกสัญญาเช่าก่อนกำหนด สัญญาเช่าไม่ธรรมดา เพราะว่าโดยหลักเนี่ยเวลาเราเห็นสัญญาเช่าพื้นที่อาคารสำนักงานออฟฟิศทั่วไปเนี่ยจะมีสัญญาบริการติดมาด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องนิติกรรมอำพรางหรือเปล่าไม่ใช่ เช่าคือให้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ แต่ถ้าบริการก็บริการพวกขยะแอร์นะฮะที่จอดรถเรื่องของรับส่งเอกสารเช่นไปรษณีย์อะไรทั้งหลายนี้คิดเป็นค่าบริการได้หมดเลยนะครับ ในเคสนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่เลย เพราะว่าเป็นข้อพิพาทเรื่องเช่า ซึ่งคดีที่พิพาทกันเนี่ยมูลค่าที่พิพาทไม่ได้มากเลยครับ หลักแสน แล้วก็หลักแสนสองแสนเท่านั้นเองนะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือคู่กรณีเนี่ยเป็นผู้ให้เช่าคือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือว่า property fund นะครับก็เป็นฝ่ายโจทก์แล้วก็ฟ้องผู้เช่าซึ่งเป็นบริษัทเช่าพื้นที่แล้วเลิกสัญญาก่อนกำหนดนะครับ ก็มีการปรับหักเงินประกันการเช่าไว้นะครับ หักเงินประกันค่าบริการไว้นะครับ 3 เดือนนะฮะก็หักรวมๆกันก็เป็นหลักแสนสองแสนฮะแล้วก็ถึงเวลาก็มีการฟ้องร้องกันนะครับ ถามว่าคุ้มกันหรือไม่กับค่าทนายค่าที่ปรึกษากฎหมายที่เข้ามาทำคดีให้ตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลชั้นอุทธรณ์ไปศาลฎีกาอาจจะไม่คุ้มนะครับถ้าทนายทั่วไปคิดค่าทนายก็อาจจะหลักหลายหมื่นหรือเป็นแสนสำหรับ3ศาลแต่พอนึกขึ้นได้ว่าคนที่เป็นโจทก์ฟ้องเนี่ยเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีกฎหมายเฉพาะเกี่ยวข้องกับ property fund เนี่ยไปฟ้องไม่ได้นะครับ แล้วก็คนที่ทำหน้าที่ดูแลจัดการเนี่ยตามกฎหมายหลักทรัพย์ ปี 2535 เนี่ยนะครับก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นบลจ.บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนคือ Fund Manager ซึ่งทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ของผู้ถือหน่วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังในรายละเอียดว่า Property Fund หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ได้เป็นอย่างไรนะครับ ในคดีนี้จุดที่น่าสนใจคือเป็นคดีที่ศาลฎีกาท่านตัดสินในปี 2566 ซึ่งหมายความว่ายังมี Property Fund นี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ หลังจากนี้น่าจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปแล้ว เพราะว่าแปลงสภาพเป็นกองรีดบ้าง หรือเลิกกองไปบ้างนะครับ จากเดิมในสมัยก่อนเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 50 กว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะตั้งแต่ที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องเริ่มทำงานกับ Property Fund เนี่ยนะครับ ก็วันนี้เหลืออยู่น่าจะไม่ถึง 10 กองนะครับแปลงสภาพเป็นกองรีดในปี 2567 ก็มีอยู่สัก 3-4 กองนะครับที่ยังเหลืออยู่ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ในคดีนี้ผู้ให้เช่าเป็น property fund property fund เนี่ยเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์แบบกรรมสิทธิ์ก็คือแบบ freehold นะแบบ freehold ดูจากชื่อ ถ้าเป็น leasehold จะมีคำว่ากองทุนรวมสิทธิการเช่านะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มีนะในคดีนี้ก็ เป็นโจทก์ฟ้องผู้เช่าแล้วก็มีประเด็น ผมก็เลยขึ้นหัวในหน้าแรกของสไลด์ไว้ว่า liquidate damage นะครับ liquidate damage เนี่ยอย่าไปแปลนะครับ อย่าไปแปลเป็น liquidate หรือว่า damage ใช้คำรวมกันโดยสรุปภาษากฎหมายคือภาษาสัญญาเรียกว่า ค่าเสียหายที่กำหนดไว้ล่วงหน้า จะกำหนดไว้เป็นเงินก็ได้เป็นทรัพย์สินก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับ ดูต่อนะ <coughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ <coughs> มีการทำสัญญาเช่า Property Fund เนี่ยอธิบายก่อน กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ได้มีฐานะเป็นนิติบุคคล ตามกฎหมายหลักทรัพย์ ในพระราชบัญญัติพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปี 2535 นะครับ มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ และเป็นนิติบุคคลไทยนะครับ Property Fund ในคดีนี้เนี่ย เป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ถือว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนประเภทหนึ่งคำว่าบริษัทจดทะเบียนก็อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปบริษัทก็ได้ แต่คำว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีความหมายตามพรบหลักทรัพย์ คือเอาหลักทรัพย์ ก็คือหน่วยลงทุนใน property fund เนี่ยนะครับ เทียบเท่ากับหุ้นนะครับ แต่ไม่ใช่บริษัทนะเมื่อไม่ใช่บริษัทตอนออกกฎหมายมา ในช่วงปี 2540ถึง42 นะครับพรบหลักทรัพย์ 2535 แล้วก็มีตัว property fund ที่ใช้ตั้งแต่ช่วงฟองสบู่แตก 2540 แล้วก็พัฒนามาถึงเป็น 42 ในปัจจุบันก็จะเหลือตัว property fund ที่เรียกว่าเป็น property fund ที่ไม่ได้ไปแก้ไขระบบสถาบันการเงินอะไรนะก็เป็น property fund ปกติธรรมดานะครับ มีฐานะเป็นนิติบุคคลทำสัญญาได้ทำนิติกรรมได้ก็ เข้าไปลงทุน ในทรัพย์สินที่เป็นอาคารสำนักงาน แล้วก็นำมาปล่อยเช่านะครับ นำมาปล่อยเช่าโดย Property Fund ก็เป็นทั้งผู้ให้บริการด้วยในสัญญาบริการนะครับ สัญญาบริการก็เช่นน้ำไฟนะครับ ขยะรักษาความปลอดภัย ระบบไอทีอะไรทั้งหลายที่เป็นงานระบบนะครับ เพราะว่านี่เป็นอาคารสำนักงานเป็นเช่าพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นผู้ให้เช่าด้วย เพราะว่า Property Fund นี้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เราจึงเรียกว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์คือ เป็นกองที่เป็น freehold ถ้าเป็นกองทุนรวมสิทธิการเช่าก็จะเป็น leasehold right นะครับ ในคดีนี้เป็นสัญญาที่ทำ3 ปี นั่นคือสันนิษฐานไว้เลยว่าไม่ได้จดทะเบียน ไม่ได้ไปจดทะเบียนสัญญาเช่า ถ้าท่านย้อนกลับไปดู One Law Talk ใน One Law Academy ก่อนหน้านี้เวลาเราพูดเรื่องเช่าเนี่ย ถ้าเช่าเกิน 3 ปีเช่าอสังหานะฮะ เช่าที่ดินเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าเช่าเกิน 3 ปีต้องจดทะเบียน ที่สำนักงานที่ดินมิฉะนั้นฟ้องร้องกันได้แค่ 3 ปีนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเช่ากันตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2560 ถึงเมษายน 2563 3 ปีนะครับ 3 ปีเกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในสัญญาเช่าและสัญญาบริการเนี่ย property fund ก็ เรียกเก็บเงินประกัน 3 เท่า เรียกเก็บเงินประกัน 3 เท่านะครับ 3 เท่าคือเดือนละประมาณ 50,000 บาท รวมค่าเช่ากับค่าบริการ 50,000 บาท 3 เท่าก็คูณ 3 เข้าไปก็ 150,000 160,000 โดยประมาณ ผู้ให้เช่าคือ property fund ต้องคืนเงินประกันนี้ เมื่อเลิกสัญญา เข้าใจกันก่อนว่า property fund เนี่ยเป็นนิติบุคคล แต่ไม่ใช่บริษัท เป็นนิติบุคคลตามกฎหมายหลักทรัพย์ปี 2535 แต่ไม่ใช่บริษัท เมื่อเป็นนิติบุคคลต้องทำงบการเงินมีผู้สอบบัญชีมีการประชุมผู้ถือ หน่วยลงทุนคล้ายๆกับการประชุมผู้ถือหุ้นเลยนะครับ ถึงเวลาทำงบการเงินก็ต้องมีผู้สอบบัญชี มีมาตรฐานบัญชีแบบที่เป็น มหาชนนะเพราะว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นเงินประกันเนี่ยเวลาดูในงบการเงินของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือ property fund เนี่ยจะอยู่ในส่วนงบดุลที่เป็นส่วนของเจ้าหนี้ คือเงินประกันที่ต้องคืนเงินประกันที่ต้องคืนก็เป็นหนี้สินนะครับหนี้สินนะฮะ คราวนี้ เราพูดถึงเรื่องงบการเงินนะฝั่งรายได้ของ property fund ในอดีต รายได้ส่วนใหญ่ต้องเป็นค่าเช่า มีค่าบริการบ้างในอดีต ยกเว้น ภาษีมูลค่าเพิ่มในอดีตยกเว้นภาษีเยอะแยะเลย แล้วตัว property fund หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ไม่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ไม่เสียเงินไม่เสียภาษีเงินได้บริษัทตามประมวลรัษฎากร เพราะว่าณเวลาช่วงตั้งแต่ปี 2540-42 เนี่ยนะครับ ยังไม่มีการแก้ไขประมวลรัษฎากรในส่วนที่เป็น บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลในมาตรา 39 วันนี้ มีการแก้ไขแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แก้ไขตั้งแต่ปี 2564 นะครับ แก้ไขในปี 2564 ทำให้ ตัว property fund หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ต้องเสียภาษีโดยเฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะงั้นหลายหลายกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หลาย property fund หลายแห่งนะจึงแปลงสภาพเป็นกอง REIT หมด เพราะกอง REIT ไม่ใช่นิติบุคคล กอง REIT ไม่ใช่ บริษัทกอง REIT เป็นเพียงกองทรัพย์สิน แล้วก็ กอง REIT เนี่ยกอง trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ย Real Estate Investment Trust เนี่ยก็ อยู่คนละกฎหมาย เป็นอีกกฎหมายหนึ่งที่เรียกว่ากฎหมายพรบ trust เพื่อธุรกรรมในตลาดทุนปี 2550 เห็นไหมครับ 2535 มา 50นี่15 ปีนะครับ แล้วก็ มีกอง REIT กองแรกเกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งแรกคือปี 2557 คือ Impact Growth REIT นะครับ แล้วก็ตามมาอีกเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่อง REIT ในภายหลังนะครับ ย้อนกลับมาใน One Law Academy เรื่องของเช่าเลิกสัญญาก่อนกำหนด แล้วก็มีการยึดเงินประกัน 3 เท่านะครับ 3 เท่าก็คือเรียกง่ายๆ 3 เดือนล่วงหน้าเนี่ยก็ ยึดเงินประกันนะครับ ประกันก็คือประกันความเสียหายประกันเมื่อเลิกสัญญานะครับ คราวนี้ property fund ทำยังไงนะครับ ผู้เช่าพื้นที่เนี่ย ถึงเวลาเนี่ยเช่าไปได้สัก 20 เดือน ทั้งหมด 3 ปีคือ 36 เดือน ผู้เช่าพื้นที่เลิกสัญญาเช่าพื้นที่ก่อนกำหนด เช่าไปได้ 20 เดือนก็มีหนังสือไปนะครับ หนังสือเนี่ยส่งไปเดือนมกราคม 2562 เช่าตั้งแต่พฤษภา 60 ถึงเมษา 63 ประมาณสักเกินครึ่งทางและ 20 เดือน ก็มีหนังสือไปนะครับ ประมาณมกรา62 บอกว่าขอเลิกสัญญา ไม่ทราบเพราะอะไรนะครับ ขอเลิกสัญญาก่อนกำหนดนะครับ เหลือสัญญาเช่าอีก 16 เดือน น่าสนใจมากเลย 62 ท่านจำได้ไหมเป็นช่วงก่อนโควิด โควิดเนี่ยมาประมาณเมืองไทยสักประมาณปลายปลายมีนาคม 2563 อันนี้เลิกก่อนนะครับ เหมือนรู้ล่วงหน้าหรือเปล่านะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เลิกสัญญา พอเลิกสัญญา มกราคม 2562 มีหนังสือถึง กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ขอเลิกสัญญาก่อนกำหนด คราวนี้แหละทำไงครับ ก็มีการส่งมอบกุญแจ แล้วก็ ไม่เอาพนักงานของผู้เช่า ซึ่งเป็นบริษัทผู้เช่าเนี่ยนะเข้าไปอยู่ในพื้นที่เลย คือไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เช่าเลยนะครับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ใช้เวลานานเหมือนกันนะกองนี้ จากได้รับหนังสือมกราคม 2562 เลิกสัญญาเช่าก่อนกำหนด กรกฎาคม 2562 กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์รายนี้ก็มีหนังสือเลิกสัญญาเช่าเลิกสัญญาเช่านะครับพอเลิกสัญญาเช่าปั๊บแสดงว่า สรุปใครเลิกก่อนคนนั้นได้เปรียบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ประเด็นก็คือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเลิกทำสัญญาทำหนังสือแจ้งไปว่าเลิกสัญญาเช่าเรียกค่าเสียหายกรกฎาคม 62 ผ่านไปจากมกราถึงจากมกราคมถึงกรกฎาคมเนี่ยเดือน 1 ไปเดือน 7 เนี่ย 6 เดือนเนี่ย ทำไม property fund ถึงใช้เวลานานขนาดนั้นน่าสนใจนะครับใครที่ลงทุนใน property fund หรือหน่วยลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยน่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมกอง property fund กองนี้ <coughs> ถึงใช้เวลาตัดสินใจอะไร จะ action อะไรด้านกฎหมายเนี่ยทำไมไปถึงครึ่งปีเลยนะครับน่าสนใจนะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะฮะ ผู้เช่าเลิกก่อนมกรา ผู้ให้เช่ามาเลิกในภายหลังผ่านไปครึ่งปีนะครับ property fund ซึ่งเป็นผู้ให้เช่าก็ยึดเงินประกัน แทนค่าปรับ นะครับแทนค่าปรับ ประเด็นคือเงินที่เป็นเงินประกันเนี่ยนะครับ ที่ผู้เช่าเลิกสัญญาเช่าก่อนกำหนดอันนี้รวมบริการด้วยนะก่อนกำหนดเนี่ยเพราะว่าพ่วงกันนะครับพ่วงกันนะครับ ผู้ให้เช่าซึ่งเป็น property fund ยึดเงินประกันแทนค่าปรับ ในการเลิกสัญญาเช่าก่อนกำหนดได้หรือไม่ ได้หรือไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ให้เช่าก็ไปบอกเลิกสัญญาในภายหลังหลังจาก6เดือนนะครับ แล้วก็กลับเข้าครอบครองพื้นที่ในสัญญาเช่าเขียนปกติอยู่แล้วจะเรียกว่าเป็นมาตรฐานเลยก็ได้ของ property fund หรือกองรีททั้งหลายนะครับโดยเฉพาะเช่าออฟฟิศเนี่ย มักจะไม่ค่อยมี ความแตกต่าง จากทั่วๆไปนะใน market practice หรือในการปฏิบัติทั่วๆไปนะครับคนที่อยู่ในสาย property สายอสังหาเนี่ยก็มักจะมีการเขียนเงื่อนไขว่าถ้า สัญญาเลิกกันแล้วนะครับผู้เช่ายินยอมที่จะให้ผู้ให้เช่าเข้าไปครอบครองเข้าไปรื้อถอนทำลายสิ่งกีดกั้นประตูกุญแจอะไรแบบนี้ <coughs> ถามว่าทำไมต้องเขียนสัญญาเช่าขนาดนี้เอามันมีคดี เคยเกิดก่อนหน้านี้ 30-40 ปีที่แล้วนะครับ เล่าให้ฟังย้อนหลังกลับไปว่าถ้าไม่เขียนสัญญาในลักษณะแบบนี้คือผู้เช่า ยินยอมล่วงหน้าแบบนี้นะครับ มันเคยมีคดีในอดีตที่ผู้ให้เช่าเนี่ยเข้าไปทำลายประตูทำลายกุญแจ นะครับกลายเป็นว่าผู้ให้เช่าซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยบุกรุกเลยนะ การบุกรุกเป็นกฎหมายอาญาและเป็นการทำลายสิทธิครอบครองของผู้เช่าเขาเพราะฉะนั้น ถ้าจะไม่เป็นบุกรุกไม่ผิดอาญาก็ต้องใส่สัญญาเช่ากำหนดให้ผู้เช่าเนี่ยให้ความยินยอมล่วงหน้านะครับว่าสามารถที่จะเข้าไปรื้อถอนทำลายสิ่งกีดกันได้อันนี้ก็ต้องระวังนะคนที่อยู่ในแวดวงอสังหาแวดวงเรื่องเช่าเนี่ยทราบเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับ <coughs> คราวนี้ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องอาญานะครับเรื่องนี้เป็นกรณีที่คุยกันเรื่องแพ่งนะครับผู้ให้เช่าก็บอกเรื่องสัญญาภายหลังแล้วก็กลับเข้าครอบครองพื้นที่เช่านะครับ แต่น่าคิดนะทำไมรอตั้ง6เดือนทำไมรอตั้งครึ่งปี รออะไรอยู่นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยในคดีนี้เนี่ยมีการสืบพยานบุคคลด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของผู้ให้เช่าเองนะครับว่า มีการคืนกุญแจมีการส่งมอบพื้นที่คืนไปแล้วตั้งครึ่งปีแล้วทำไมมาบอกเลิก ในภายหลังตัว property fund มาบอกเลิกในภายหลังหรือต้องผ่านกระบวนการ ของบลจ.บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนที่เป็น Fund Manager ที่ดูแล property fund กองนี้นะครับถ้าเป็นปัจจุบันเทียบกับกอง REIT เนี่ยคนที่ดูแลก็จะเป็น trustee REIT trustee แล้วก็มี REIT manager ผู้จัดการกอง REIT หรือกอง trust เนี่ยเข้ามาดูแลในเรื่อง operation อยู่แล้วนะครับ ในคดีนี้ ศาลฎีกาท่านตัดสินปี 2566 นะครับ 2-3 ปีมานี้นี่เราพูดถึงปี 2568 และต้นปีนะครับ ศาลตัดสินท่านพูดถึงคำว่าเงินประกัน เท่ากับ ค่าเสียหายที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ถือว่าเป็นเบี้ยปรับ หากสูงเกินไป ศาลมีอำนาจปรับลดลงได้ตามสมควรคราวนี้พอเราพูดถึงเจ้าคำว่าค่าเสียหายล่วงหน้าเนี่ยภาษาสัญญา หรือคนที่ร่างสัญญาเจรจาสัญญาทำสัญญามาเนี่ยเขาจะใช้หรือใครไปเรียนต่างประเทศมานะครับ contract law เนี่ย จะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า liquidate damage ก็คือค่าเสียหายที่กำหนดไว้ล่วงหน้า พอมาปรับกับกฎหมายไทย ศาลท่านมองว่าเป็นเบี้ยปรับหากสูงเกินไปเช่นปรับกัน100เท่า1,000เท่าศาลมองว่าสูงเกินไป ศาลมีอำนาจปรับลดลงได้ตามสมควรถามว่าศาลใช้อำนาจตามอะไรตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องของ นิติกรรมสัญญาหนี้นะครับ ศาลมีอำนาจปรับลดลงได้แล้วก็มีเยอะแยะเลยนะครับคราวนี้ทำยังไงให้ ตัว เรื่องนี้ศาลท่านไม่ได้ใช้อำนาจส่วนใหญ่เนี่ยศาลท่านก็จะมองว่าเป็นเบี้ยปรับนะครับไม่ได้ใช้อำนาจเคยมีคดีเหมือนกันเคยมีคดีเรื่องสัญญาก่อสร้างอาคารนะครับก่อสร้างอาคารผู้รับเหมาเนี่ยก่อสร้างอาคารแล้วก็ถูกบอกเลิกสัญญา ผู้ว่าจ้าง บอกเลิกสัญญาและในสัญญาดันมีเขียนไว้ว่า ตัวอาคารที่สร้างไปแล้วเนี่ย ถ้าถูกบอกเลิกแล้วให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ว่าจ้างทั้งหมดเลย ผู้ว่าจ้างทั้งหมดแสดงว่าผู้ว่าจ้างไม่ได้จ่าย ค่าตอบแทนอะไรคือถูกปรับฟรีๆเลยนะครับ ผลก็คือคดีนั้นอีกคดีหนึ่งนะฮะศาลท่านมองว่าเป็นค่าเสียหายที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแต่อยู่ในรูปของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินไม่ได้อยู่ในรูปเงินเหมือนคดีเรื่องเช่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาเรื่องนี้นะย้อนกลับมาเรื่องนี้นะครับ ศาลท่านตัดสินเพิ่มเติมครับท่านมองว่าเมื่อเลิกสัญญากันแล้วจะไปกำหนดหมายถึงว่าเมื่อผู้ให้เช่าซึ่งเป็น property fund เนี่ย เลิกสัญญากันไปแล้วเมื่อกรกฎาคม 2562 บอกเลิกแล้วนะแล้วก็ฟ้องขับไล่ด้วยนะครับนะ เมื่อเลิกสัญญากันแล้วเนี่ยจะกำหนดให้คู่สัญญาไปปฏิบัติตามสัญญาอีกไม่ได้เพราะสัญญามันเลิกกันละ คู่สัญญากลับคืนสู่ฐานะเดิม นะสิ่งที่ทำได้คือจะไปเมื่อเลิกสัญญาแล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกกันไป จะบังคับให้เขาทำนั่นทำนี่ไม่ได้ละนะครับ สิ่งที่ทำได้คือเรียกค่าเสียหายจากการผิดสัญญาได้เท่านั้น ไอ้คำว่าค่าเสียหายจากการผิดสัญญาได้ก็ต้องพิสูจน์ครับว่าเสียหายอะไร เช่นเสียหายจากการที่ไม่ได้เอาทรัพย์ที่เช่า เอาอาคารพื้นที่อาคารสำนักงาน office building ให้คนอื่นเช่านะก็ปรากฏว่าพิสูจน์ไม่ได้ เพราะไม่มีคนอื่นมาเช่าในช่วง 6 เดือนนั้น นึกภาพนะครับว่าเมื่อไม่มีคนอื่น มาเช่าต่อนะครับ เอาไปหาประโยชน์อะไรไม่ได้นะเพราะว่าตัวผู้ให้เช่าคือ property fund ก็ไม่บริหารจัดการให้เหมาะสมเอง เพราะว่ารอเวลาทั้ง 6 เดือนครึ่งปีนะ พูดง่ายๆตัว property fund ก็มีส่วนผิดด้วยนะครับ คราวนี้ จบเรื่องนี้ จุดที่น่าสนใจคดีนี้ไม่น่าจะมาสู่ศาลเพราะว่าพิพาทกันทุนทรัพย์เนี่ยรวมๆกันยังไม่ถึง 300,000 บาท นะครับไม่ถึง 300,000 บาท ค่าทนายผมว่า จ่ายไปน่าจะ หลักเป็นแสนหรือไม่ก็ กดราคาค่าทนายให้ถูกที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้แต่ว่า property fund ไม่ฟ้องก็ไม่ได้นะครับไม่ฟ้องก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องรักษาผลประโยชน์แล้วต้องทำดีที่สุด ไม่งั้นเดี๋ยวถูกผู้ถือหน่วยเนี่ยฟ้องร้องนะฟ้องร้อง property fund ฟ้องร้อง fund manager นะครับ ปิดท้ายเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เลิกสัญญาก่อนกำหนดความผิดใคร เพราะว่าในสัญญาเช่าฉบับนี้มีการเขียนไว้ว่าในกรณีที่ผู้เช่าเลิกสัญญาก่อน 3 ปี โดยไม่ใช่ความผิดของผู้ให้เช่า ไม่ใช่ความผิดของ property fund นะครับ นะฮะ เงินประกันเนี่ยถูกยึด นะเงินประกันถูกยึดนะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของค่าเสียหายนะครับ ซึ่งเงินประกันศาลก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่าเสียหายที่กำหนดไว้ล่วงหน้าคือ liquidate damage ไอ้เจ้า liquidate damage ศาลนั้นมองว่าเป็นเบี้ยปรับ มองว่าเป็นเบี้ยปรับหรือ penalty ถ้าสูงเกินศาลปรับลดได้ ปรับลดลงได้ก็ต้องไปพิสูจน์ให้ศาลเห็นนี่นะฮะว่าปรับลดยังไงนะครับศาลก็ต้องดูนะศาลท่าน ต้องดูพยานหลักฐานนะฮะดูความเสียหายต้องพิสูจน์เชิงรูปธรรม เชิงรูปธรรมจะเสียหายทางจิตใจก็ต้องพิสูจน์มาว่าเสียหายทางจิตใจเป็นยังไงนะความเสียหายที่เป็น direct cost consequential cost เป็นยังไงนะครับที่มันเป็น loss ที่กระทบกับตัวผู้ให้เช่าที่เสียหายนะครับ พยานหลักฐานสำคัญในสัญญาเช่าและสัญญาบริการนะครับเรื่องนี้ จริงๆต้องบอกว่าเรื่องเช่ายังไม่จบผมทำ mind map ไว้เช่นเดิมนะครับให้เห็นยังมีอีกหลายเคสที่เราจะมาพูดกันเรื่องเช่าเตรียมไว้อยู่ประมาณสัก50เรื่อง50ตอน ตอนนี้มาตอนที่15ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ใน One Law Academy มีคลิปความรู้แล้วปี 2568 นี้ก็จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆออกมาเป็นทั้งบทความรายเดือนบทความประจำคลิปรายวันนะอะไรที่ไปสอนหนังสือไปบรรยายที่ไหนไปมีประสบการณ์อะไรที่เปิดเผยได้บางทีเป็นความลับลูกค้า เปิดเผยไม่ได้ก็ต้องระมัดระวังนะครับขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ใน One Law Academy ตอนนี้มีผู้ติดตาม Subscribe มาร่วม 4,600 คนแล้วปี 2568 รับปาก พยายามจะทำให้ถึงประมาณสัก500ตอนนะครับ ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านขอบคุณครับ